วสองวสิบหก ไทเกอร์หนึ่งวสองสิบหกห้าเปลี่ยน ทราบไทเกอร์หนึ่งวสิบหกห้า ไทเกอร์สองวสองวสิบหก ไทเกอร์สองวสิบหกห้า ทราบไทเกอร์สองวสิบหกห้าไทเกอร์สามวสองวสิบหกวสิบหกห้า ไทเกอร์เจ็ดวสองวสิบหก ไทเกอร์เจ็ดวสิบหกห้าครับ ทราบไทเกอร์เจ็ดวสิบหกห้า ไทเกอร์แปดวสองวสิบหก ต้องการรายงานขบวนที่ใช้คอแดงใช้คันไหนครับ
สองห้า สองห้าสองห้า
รับทราบกับสองห้า
ใช้คำคันสองห้ารายงาน สองห้ารายงานคอแดนด้วยนะ ไอเบียร์กูไปด้วย <laughs> ออกไป โร ฟ้าสวยอะ ระวังเด็กนะ
คุ้มมากเลยนะมันหล่อ
เมืองมาแปร ไม่รู้จะได้กลับขึ้นมาอีกเปล่าวะ ด่านแรกจบแล้วเหลือด่านต่อไป
รอบหน้านั่งฮอมา
อะ
รอบหน้านั่งฮอมา
เออ
มาทำงาน
น่าจะแย่แล้วล่ะ
นั่งฮอมาทำงานรอบหน้า
ลาก่อนมาแปร
มันเป็นความทรงจำดี
ลาก่อนเมเปิล ลาก่อนเมเปิล ตอนนี้เวลาเก้าโมงห้าสิบเจ็ดจะสิบโมงนะ กว่าจะออกกว่าจะออกจากด่านแรกที่ในแคมป์มาได้นี่แทบตาย ติดแล้วติดอีก รถพังยางแตก รถติดด่านต่อไป ระหว่างทางน่าจะน่าจะดีขึ้นนะเพราะแสงดีนะเบียร์
แดดดีครับแดด
เออได้ นี่คือ ตัวเมืองมาแปรนะครับเราผ่านตัวเมืองมาเรียบร้อยแล้ว
เกิดเรื่องนะครับตอนนี้เรารับวิทยุมานะครับจากด้านหน้า เพราะว่าหัวลากเราเนี่ยอยู่ในชุดของท้ายขบวนของ ของทีมบาโวที่อยู่กับผบครับทีนี้วิทยุวิทยุกลับมาว่า มีจุดหนึ่งที่รถหัวลากไม่สามารถไปได้แล้วครับเอาแล้วครับเดี๋ยวอาจจะต้อง
ขออนุญาตแจ้งหัวขบวนครับหัวลากไปไม่ได้ครับจุดขบวนครับ
เดี๋ยวอาจจะ อาจจะต้องมีการเอาแทรกเตอร์ลง
ไทเกอร์ ครับ
ขึ้นมา
อาจจะต้องมีการเอาแทรกเตอร์ลงหรืออะไรเพื่อทำการเคลียร์รถเพื่อไปต่อครับ
ไปขึ้นมา
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับว่ากันไป
ด่านที่สองเกิดขึ้นแล้วนะทีมงาน ก็ไปได้ไหมเหรอวะ
มันหนืดครับ พอไปได้ไหมอะเอารถเอฟลากไหมค่อยๆลากไป
ไปเบียร์
ลองดูลองดูขึ้นมาเลย เอฟ พี เอส อ่ะ
อืม
นี่ครับ ผมพระเอก
ตอนนี้นะครับรถ เอฟ พี เอส ทุกคันนะครับจะต้องเป็นพระเอกในการขึ้นไป เพื่อลากนะครับ โอ้ตอนนี้ตื่นเต้นมาก ไอเบียร์ใจเย็น โอ้โห มา อันนี้ พยายามบอก เอฟ พี เอส อย่าไปไหนไกลสักคันเดียว เอฟ พี เอส เนี่ยพยายามอยู่ใกล้ๆกันนะเพราะเดี๋ยวต้องใช้อีกหลายรอบ ระวังป้องกันของเราอาจจะต้องลงมาอยู่แถวนี้สักคันนะครับมาอยู่ใกล้ๆหน่อยนะ ไงวะเจม นี่นะครับ คันแรกไปแล้วแล้วคันของจรันนะ แล้วคันจะจูจะไปได้ไหมวะเนี่ย จะจูแล้วของจะจูจะไปได้ไหมเนี่ย จะจูของจะจูจะไปได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวลองดูครับ
ต้องซิ่งอ่ะไอ้ขบวนเนี้ยมันจะต้องเป็นขบวนที่แบบว่าไม่ต่อตูดอ่ะคือต้องซิ่งอย่างเดียวอ่ะ คันที่สามใครขับอ่ะครับคันนั้นอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ซิ่งอย่างเดียวเลยจะเต้ย Need for Speed
เดี๋ยว ใส่ใส่ไปแรงๆเลยครับ
เออแต่แบบให้มันอยู่บนถนนนะไม่ใส่อย่างแรงเข้าข้างทางไปเลยนะ ไปเบียร์เพราะเดี๋ยวเราต้องปลดอยู่แล้วนะไอ้เจมส์ เฮ้ยมึงจะไปเลยแล้วมึงรอกูดิ ส่งไปไกลๆก่อนจ้าจูจะได้มีทางส่งขึ้นได้ไกลขึ้น ไปอีกเบียร์ ไปไงเบียร์ ไปอีกไปอีกดิ ไปอีกป่ะ
อ๋อมันบอกว่าวิ่งเองได้แล้ว
เดี๋ยวเองเข้าข้างทางก่อนเบียร์ เออเดี๋ยวผมเข้าข้างทางแล้วเจมส์แซงมาก่อนนะเผื่อคันนู้นจะได้ลากต่อ จะจูดบินมาเลยนะ อันนี้แค่ด่านแรกนะครับยังมีอีกหลายด่านนะ ยิ่งกว่านี้ยังมีอีกนะนี่บอกไว้ก่อนนี่ด่านแรก เบียร์ชิดริมไปก่อนเบียร์ ชิดริมไปเยอะๆเลยเบียร์ อะไรเจมส์ จะจูด เข้าเส้นชัยเลย เข้าเส้นชัยมาจะจูด โอ้โหระดับปรมาจารย์จริงว่ะจะจูดนี่ของจริงว่ะ โอ้โห นี่ต้องบรมครูขับโชว์นี่ จะเต้ยดูบรมครูโชว์แล้วเนี่ยจะเต้ยบ้างนี้ อันนี้นะครับคันต่อไปนะครับของจะเต้ย จะเต้ยอย่าให้สไลด์นะอย่าให้สไลด์นะจะเต้ย เฮ้ยไอเบียร์อย่างนี้มันน่ากลัวไหมวะ โอ้โหขั้นเทพอีกหนึ่งโอเค ผ่านผ่านเยี่ยม ไปเบียร์
ต้นมอไซค์ตามหลังนะ แปด
บอกขบวนไปเลยไม่ต้องหยุดเพราะรถมันส่งตัวแล้วอะ
เจมเจมเองอย่าเพิ่งจี้ตูดพี่นะ อ๋อเดี๋ยวพอเจอ หลุมเจออะไรอ่ะ
จากเมื่อกี้เป็นไงบ้างเบียร์
เป็นพระเอกแล้วเงียบหล่อ ลากรถหัวลากครับเอา เอฟ ที เอส ลาก
อ่า
รถผมมี ทุกระบบครบทุกฟังก์ชันครับล็อก diff ล็อกเพลาล็อกทุกอย่างแม้กระทั่งล็อกผมออกจากรถก็ได้ครับ
หืม เออ เบียร์ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับขบวนเราเนี่ย
ตอนนี้ปรับรูปขบวนใหม่ครับเอาหัวลากขึ้นมาเดี๋ยวค่อยๆทยอยเอาหัวลาก ขึ้นไปขบวนครับ
ทำไม
อ่าขบวนเหมือนจะเดินทางช้าเพราะว่า หัวลากเนี่ยอยู่ท้ายขบวนไม่มีแรงส่ง ในเมื่อบางบางจุดเนี่ยมัน ลื่นหรืออะไรนะครับก็ส่งไปก็จะไป แต่ว่าขบวนก็ช้าไปหน่อยก็จากชุดเลยขอปรับเอาหัวลากขึ้นมาไปหัวขบวนเพื่อว่าถ้าส่งก็ส่งเขาก็ได้ เขาส่งเฉย
อย่างนี้นี่เองนะครับตอนนี้เรากำลังปรับขบวนแล้วนะครับ หัวลากแซงทุกขบวนขึ้นไปนะครับส่วนรถเรารถพระเอกก็ ต้องตามไปชุดกับ หัวลากใช่ไหม
ได้เลยครับ
เพราะเราเป็นชุดที่สำหรับ ในการที่จะ ลากทุกคันขึ้นไป รถน้ำต้องเข้าขบวนต่อไปนะ ไปตามมาเลย let's go ผู้กล้ารบกวนบอกให้เนปาลทำความเร็วหน่อยอย่างนั้นนะน้องมันต้องใช้ความเร็วในการแรงส่งนะครับรถอะ ตอนนี้ อันนี้คันใครเนี่ย
จอดได้จอดเปล่า จอดก่อนครับ เอ็นครับจอดครับ
เอา เจ๊ เอากดดูดิกดดิ เอา
เกิดอะไรขึ้นเอ
เอาดิ
มือหางหางมันล็อกครับ แล้วมันล็อกได้ไงวะเบียร์
เอาลองลองเดินหน้าแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เผาเผาหักเผาหัก
เฮ้ยโอ้โหเผาหักเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเผาหักเลย
เผาหักเผาหัก
แจ้งเลย ชุดช่างขึ้นมาก่อน โอ้โหแม่งเลย เอาไงวะไอ้คันนี้พอวิ่งได้ใช่ไหม
ครับวิ่งได้ครับวิ่งเองได้
กล้า เผาหัก
นี่สายแรกสายแรกน่าจะขาดครับเผาหลุดแล้ว เผาชุดอ่า สายแรกขาด ให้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 พี่เต้ยถอยหลังหน่อยดิ มันมันมันกินยาง
อันนี้คือเป็นอะไรนะเบียร์
สายแรกขาดครับ สายแรกล็อกเอาขาด ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อย
ได้นอนเฝ้าแล้วอ่ะ
โอเคพอพอ
จะให้ชุดช่างมาประเมินหน่อย
เอารถลงนะเดี๋ยวต้องเอารถลง
ไปเอาลงก่อน
เดี๋ยวเอารถลงแล้วเดี๋ยวเอารถเนี่ยหิ้วขาขึ้นแล้วเดี๋ยวเอาโซ่ล็อกขาแรก
โกโก
แล้วรถจะวิ่งไปเอง
วิ่งเองแล้วแล้วไอ้แมคโครวิ่งเองด้วยใช่ไหม อ่าไป
แมคโครต้องวิ่งกลับเองแล้ว
คันนี้ถอย
แล้วเดี๋ยว มัดขาแรกแล้วก็ วิ่งไปได้ต่อ
โอเค
ต้องอย่างนั้นแหละ
อ่าไม่เป็นไร งั้น คูก้าขบวนใหญ่เอาไปก่อนไหม
เอาขบวนใหญ่ไปก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเหลือระวังป้องกันไว้กับ
แล้วแล้วแล้วขอระวังป้องกันเราไว้
ชุดช่างแค่นั้นก็พอ
เออ แล้วก็ขบวนนั้นก็ไปไปก่อนเลย
มันจะได้ไม่ช้า
เดี๋ยวมันจะติดยาวหมดว่ะ เดี๋ยวต้องแบ่งแบ่งเป็นสองขบวนแล้ว เออ บอกให้ภูก้ามาอยู่ให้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 แจ๊บมาขบวนนี้ โห เดอะเบนซ์ ครับ ฮาร์ดว่ะ เดอะเบนซ์ทางนี้ นี่ โอ้โห ไปไหนเดอะเบนซ์ ความท้าทายของช่างเหรอเขาเนี้ย โห ครูก้าน้องปรับเป็นสองขบวนนะ ครูก้า ครูก้าปรับเป็นสองขบวนนะขบวนนี้ให้ไปได้เลย
เอาขบวนเท่ต้นน้ำไล่เลยหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเองอ่ะไปกับผู้กองคูก้าทั้งหมดเลยทั้งชุดเนี้ยจะเหลือไว้แล้วเอาระวังป้องกันมาประกบเฉย ของไม่หายนะเบียร์ เสียงอะไรวะเนี่ย
ต้มน้ำต้มน้ำ ได้ครับลงได้ ก็มันยังไปได้เล่นไปไหนไม่ได้ครับ
เดี๋ยวของนี่ฝากไปก่อนไหม เออ ดูว่ารถใครว่าง แรกขาดเลยนะครับตอนนี้นะ เอาเลยเบียร์เอ้ย
ยาวออก คือเขาหยุดกันหมดเลยไม่มีใครฟังวิทยุผู้กองคูก้าเลยว่าให้ให้
เอาเอาวิทยุมา อ่าเดี๋ยวขบวนนะจะแบ่งเป็นสองชุดนะขบวนที่อยู่ข้างหลังรถหัวลากทั้งหมดอะที่ไม่เกี่ยวข้องอะเดี๋ยวให้ กลับไปก่อนนะครับเข้าแคมป์ก่อนนะเดี๋ยวให้ผู้กองกูก้านำกลับไปส่วนแจ๊บอะแจ๊บจัดระวังป้องกันอยู่กับพี่สองคัน แจ๊บสองคันมาอยู่กับพี่ที่หัวลาก <coughs> ได้ยินไหมได้ยินไหมวสองวแปดไหม
สองสองแปดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คูก้าเขาจะนำขบวนใหญ่กลับขบวนใหญ่ก็คือรถข้างหลังทั้งหมดตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ที่ได้ยินที่ยุอ่ะได้ยินทุกคนนะชุดเนี้ยเดี๋ยวกลับไปก่อนนะครับจะเหลือแค่รถ เอ็ม สองคันของผู้กองแจ๊บที่เป็นระวังป้องกันนะครับคอย cover รถ ไอ้ รถไอ้เนี่ยไอ้รถหัวลากคันเนี้ยนะที่สาแรกขาดเนี่ย เดี๋ยวรอฟังผู้กองคูก้าให้จัดขบวนใหม่นะครับ กูก้ากูก้าจากศูนย์หนึ่งกูก้า
หนึ่งสองครับ
ต้องต้องคือคือระวังป้องกันของเนปาลเนี่ยให้อยู่กับพี่ไหมหรือว่าไปกับน้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาน้องของเนปาลไป
อ่าสองแปดงั้นปล่อยแจ๊บทีมแจ๊บอยู่กับพี่นะ
ครับครับ
ทีมแจ๊บเดี๋ยวขบวนแจ๊บอ่ะสองคันเดี๋ยวมาอยู่กับกับพี่นะแจ๊บอ่ะ กูก้าขบวนของไอ้คันเอนี่ให้ไปกับกูก้าเลยไหม
ขอขอว่าสามครับพี่
คันคันพี่เอไปได้ครับ
คันเอเนี่ยให้ไปกับขบวนกูก้าเลยไหมคันเออ่ะ
คันนี้คือล้อยางใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
มันมันต้องระหว่างทางครับมันวิ่งได้ไกลไหมครับมันโลเจ็ดสิบ
ไอเอเอวิ่งได้ไกลแค่ไหน เอเอวิ่งได้เรื่อยๆหรือว่าไง เรื่อยๆเหรอ ไอคนประจำมันแจ้งพี่ว่ามันวิ่งได้เรื่อยๆว่ะ
สองแปดครับงั้นงั้นมาได้ครับ
เออให้ไปกับน้องก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาเดี๋ยวมันทันกันอยู่ละ
ครับสองแปดครับ
รถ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 จะเอต้อง ค่อยๆยก
เอาเหรอ
ยังไปไม่ได้ครับ เอต้องต้องค่อยๆต้องต้องต้องไปพร้อมหัวลากนี่แหละครับ
กูก้ากูก้ากูก้าเปลี่ยนใหม่เอเนี่ยเดี๋ยวต้องอยู่กับพี่ว่ะเพราะมันต้องคอยช่วยยกหางประคองเอาหัวลากกลับด้วย
ต้องต้องยกห่างให้ผมก่อน
ครับสองแปดครับ
อันน้องน้องจัดขบวนที่เหลือของน้องได้เลย
สองแปดครับ
เอเดี๋ยวอยู่ด้วยกัน
มอนขึ้นไปเลย
อยู่จะอยู่ยกห่างให้ก่อน
มอนขึ้นมาเลย มอนตามขึ้นเลยมอน ทีนี้ตามขึ้นเลย ไปเลยไปเลย ไอ้เพชรเพชรอยู่นี่ดีกว่านะเพชรทีมเองอะ
ครับอยู่ครับอยู่ครับ
ม่อนม่อนเดี๋ยวม่อนไปรับกองกู กล้าก็ได้มอน มอนมอนไปรับผู้กองได้เลย
ลงไปหาครับกำลังลงไปหา
ไอ้เท่เท่ เท่เท่ไป เด็ด ไปเลย
ให้เท่อยู่ช่วยก่อนนะ
แล้ว
ให้เท่อยู่
โอเคโอเคไม่แล้วผู้กองฮูก้าไปไงอะ
รถสวนทางซ้าย
เกิดอะไรขึ้น
รถขาดนี่ครับ
เอาโหไอยูดูด้วยยู
ค่อยไปค่อยไปไปได้ค่อยไป
ไอ้เหี้ย
เออแจ๋วเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่างเอาอยู่ไหม เอาอยู่อยู่แล้วระดับ
เฮ้ย เสียวิน เขาบอกแล้วว่าอย่าขับไปโก
ตั้งวงรอเลย ควรจะกินข้าวลิงกันวันนี้แหละ อาหารข้าวเที่ยงมีกันอยู่ปะวะ
โอ้โห
ชุดเนี้ยมีปะ ไอเบียร์มีเปล่า มันยังทันอยู่ไงโรงเลี้ยงมันอยู่แถวเนี้ย
ไปนู่นแล้วรถลงเลี้ยงครับทิ้งหมดแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ
เพชรเพชร เพชรจากศูนย์หนึ่งเพชร
ของครับ
เช็คชุดที่อยู่อ่ะมันมีข้าวรออยู่เปล่าวะถ้าไม่มีเองวิ่งไปเอาที่โรงเลี้ยงก่อนขอให้โรงเลี้ยงมันจอดแป๊บนึง
มีครับมีครับ
ข้าวเขาห่อกันมาครับ ลองอ่าลองเช็คนะชุดที่จะอยู่ทางชุดกองแจ๊บอ่ะ นะครับว่ามีข้าวอยู่เปล่าเขาห่อมาไหมลองดูนะ อ่ะสองแปดสองแปดแล้วน้ำดื่มอะไรเตรียมไว้นะเผื่อต้องกินข้าวลิงนอนกันคืนนี้นะ
ขอว่าสาม